ขอบคุณที่ไว้วางใจส่งมานะคะ จะมากจะน้อยก็ส่งได้ค่ะทุกคน จะมีมากมีน้อยก็ส่งมาได้นะคะป้านาถรับซื้อค่ะ โอ้ ว้าวว้าวเหรียญสองยูโรล้วนๆเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ เหรียญสองยูโรนะคะ เหรียญสองยูโรป้านาถรับซื้อเหรียญละสี่สิบบาท คือนะคะสองยูโรนะคะ เขาจะปนอยู่กับเหรียญ เหรียญสิบบาทสตังค์ทอนเราอะค่ะ เหมือนกันนะคะ เหรียญสิบบาทสองสีอะค่ะ คือเขาลักษณะเขาคล้ายกันแล้วก็ น้ำหนักได้กันด้วย เขาจะปนอยู่กับในระบบตังทอนบ้านเราเลยค่ะ ปน ปนอยู่กับเหรียญเหรียญสิบบาทสตังค์ทอนของเรา ถ้าใครที่มีตู้น้ำนะคะ ตู้เครื่องซักผ้า ตู้หยอดเหรียญต่างๆอะค่ะ ตู้ที่ต้องเอ่อใช้ใช้เหรียญหยอดอะนะคะ ลองดูค่ะ สังเกตดูจะมีสองยูโรติดอยู่ค่ะ ถ้าถ้าอยู่หออยู่อพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยค่ะนะคะ ที่มีชาวต่างชาติอะไรเงี้ยค่ะ มีเยอะมากเลยนะคะ เพราะอันนี้เขาก็ได้มาจากระบบ ตู้ตู้หยอด น้ำอะไรค่ะ หยอดเครื่องซักผ้า อยู่เขาบอกว่าเจ้าของเขาเออเขาเขามีหอพัก มีอพาร์ตเมนต์ให้เช่า แล้ว แล้วเหรียญเนี่ยก็จะอยู่ในอยู่ในตู้เครื่องซักผ้าเขาอะค่ะ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ นะคะ เขาบอกว่าเขาคุยให้ฟังอะเนาะ ก่อนแรกเลยที่เอาส่งมาขายครั้งแรกเลยเขาก็มาคุยให้ฟังว่า ครั้งแรกอะพอเขาเจอปุ๊บเขาก็ยังเข้าใจว่าแย่แล้ว โดนไปแล้วขาดทุนแน่เลยเขาไม่รู้ว่าเป็นเหรียญอะไรไง พอมารู้ว่าเป็นสองยูโร ขายได้สี่สิบบาท เหรียญสองยูโรขายได้มาแลกได้สี่สิบบาทแต่ถ้า เอ่อตำธนาคารเขาไม่ได้รับแลกเนาะเขารับแลกแต่แบงค์พวกเหรียญย่อยๆเขาไม่ค่อยรับ บางคนจะคิดว่าวิค่ายูโรตั้งหกสิบเจ็ดสิบบาททำไมรับแค่สี่สิบบาท บอกเลยว่าเหรียญกับค่า แบงค์อ่ะเอ่อ เราไปแลกไปแลกอ่ะเกรดเขาไอเรทเขาไม่ได้เท่ากันนะคะแล้วเหรียญนะหาที่แลกยากมาก ตามปกติทั่วไปเขาธนาคารเขารับแต่แบงค์เนาะเหรียญเขาก็ไม่ได้รับค่ะ ป้านารับสี่สิบบาทป้านาขายต่อห้าสิบบาท นะคะอ่ะคุยเรื่องเรื่องเอ่อได้มาที่มาของเหรียญก่อน เหรียญสองยูโรจะปนอยู่กับเครื่องหยอดเหรียญซักผ้าท่านนี้เขาเขามีเครื่อง ซักผ้าเขาอยู่เขามีอพาร์ตเมนต์เช่าค่ะเขาจะ เจอทุกครั้งที่มีการไขตู้ไขไขกล่องเหรียญอะไขกล่องเหรียญมานับเขาจะเจอทุกครั้งที่ไขกล่องเหรียญค่ะเขาก็จะรวบรวมไว้ประมาณนี้ค่ะเขาจะส่งมาให้ป้านาทุกเดือนเลยนะเมื่อก่อนนะเขา เขาหาที่แลกไม่ได้เขาบอกธนาคารเขาก็ไม่เอาไม่ได้แลก หาหาที่แลกไม่ได้พอรู้ว่าเอ่อป้านาถรับซื้อรับแลกเขาก็ส่งมาให้ป้านาถตลอดเลย ก็ต้องขอบคุณที่ไว้วางใจนะคะ เมื่อก่อนป้านาเคยแลกเคยรับห้าสิบบาท ป้านาก็รับไปเยอะมากนะคะรับทั่วไปเลยนะคะรับเหรียญละห้าสิบบาท พอถึง ป้านาถเอาไปแลกนะคะ เอาไปขายอะค่ะทั้งหมดเลยมีหลายร้อยเหรียญมาก ได้เท่าไหร่รู้ไหมคะได้สี่สิบบาทค่ะทุกคนรับไปห้าสิบบาทไปขายได้สี่สิบบาท โอ้แต่ถ้าต่ำกว่านั้นมันก็เกินไปเนาะป้านาก็เลยมารับแค่สี่สิบบาทก็เสมอทุนกับบวกแต่ตอนนี้ไม่ขายแล้วสี่สิบใครรับสี่สิบก็ไม่ขายแล้วก็ไว้ขายห้าสิบบาทก็ไม่เป็นไรค่ะ